สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับ FC ทุกท่าน คนเราบุญบารมีวาสนาคนเรามันไม่เท่ากันจริงๆนะครับ งานบุญขึ้นบ้านใหม่งานเข้าดาวงานพระป่านะครับ เป็นงานกุศล รายได้หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดถวายวัดนะครับวัดหนองคูเนาะ ในงานวันขึ้นบ้านใหม่นะครับ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็เขาทำประเพณีเนาะตามประเพณีของเขานะตามความเชื่อ มีการหาบคำหาบเงินหาบทองนะครับ เข้าบ้านเป็นขบวนเลย หอบมาลัยเงินล้านนะครับที่ได้จาก บรรดา FC พลังเงียบที่มอบให้ เป็นมาลัยขึ้นบ้านใหม่ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หอบทั้งเงินหอบทั้งหาบทอง มันเป็นความเชื่อเนาะ จัดได้ ชนิดที่ว่า พ่อพ่อแม่แม่ FC ทั่วสารทิศ มาร่วมงานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทั้งวันเลยน้องอุ๋งอิ๋งรับแต่เงินนะครับ มีแต่คนเอาเงินเอาทองมาให้ แม้กระทั่งหลวงปู่เสือนะครับยังพูดเลยเนาะ คนอะไร รับแต่เงินทั้งวัน มีแต่คนเอาเงินมาให้นะครับ อันนี้คือบุญบารมี ของน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆเลยนะครับ ซึ่งคนอื่นไม่สามารถทำได้อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพราะว่ามัน คนเรามันจะแข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้แต่ว่าบุญวาสนานี้มันแข่งกันไม่ได้จริงๆนะครับ แม้แต่พ่อยุทธเองก็ยังยอมรับเลยนะครับว่าบุญบารมีบุญวาสนาคนเรานี่มันไม่เท่ากันจริงๆอย่างน้องอุ๋งอิ๋งนี่ วันจัดงานนี่เรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะมากๆเลยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ของจังหวัด ของพื้นที่นะครับ ร่วมมา ทำบุญขึ้นบ้านใหม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะจริงๆนะ เด็ก คอกวัว เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับนอนอยู่คอกวัวอยู่เลยอะมองก็ยังเห็นภาพเลยแต่พอมาปีนี้โอ้โห บ้านหลังราคา10 ล้านนะครับมีรถมีที่ดินพร้อม มีเงินเก็บ มีเงินฝากธนาคาร ทำให้พ่อแม่อยู่สุขสบายได้นะครับ เหมือนกับฝันเลย ใช่ไหม FC ทุกท่าน ชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งนี่เหมือนฝันเลยจริงๆนะครับ น้องมาสมัครหลังห้าน มาแค่ต้องการหางานทำเพื่อจะได้มีรายได้ช่วยเหลือครอบครัว นะครับแต่มัน ไปไกลเกินฝัน งาน2 วันที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะ น้องอุ๋งอิ๋งเหนื่อยทั้งวันเลยนะครับบรรดา FC ต่างๆนี่หลั่งไหลกันมา น้องอุ๋งอิ๋งก็อยู่รับนะอยู่ต้อนรับบรรดา FC ต่างๆ ที่เขา มุ่งหน้ากันมาร่วมงานแล้วก็ต้องการพบ ศิลปินในดวงใจของเขามาถ่ายรูปมาจับมือทักทายพูดคุยนะครับ จนน้องไม่มีเวลาพักผ่อนเพียงพอ2 วันน้องเหนื่อยนะพอวันที่ มีงานใช่ไหมไปทำการแสดง ด้านหน้าเวทีคือน้องพักผ่อนไม่เพียงพอ ร้องเพลงไม่สามารถที่จะร้องเพลงได้เพราะว่ามันไม่มีเสียงใช่ไหม ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนั้นนะครับ เชื่อไหม ด้วยบุญบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งเชื่อไหม บรรดา FC ต่างๆนี่ด้านหน้าเวทีพ่อพ่อแม่แม่ FC ต่างๆนี่เห็นใจน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ละคนนี่เอาใจช่วย บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้านหน้าเวทีนะครับเอาใจช่วยน้องอุ๋งอิ๋งกันทั้งนั้นนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงไม่ได้ ไม่มีใครตำหนิเลยนะครับไม่มีใครโกรธ หรือใครโวยวายสร้างความเสียหายให้แก่ งานวันนั้นเลยนะครับ เป็นด้วยเพราะบุญบารมีจริงๆเห็นมีหมอลำบางคณะเนาะถ้าว่าตัวชูโรงอ่ะศิลปินตัวชูโรงไม่สามารถทำการแสดงได้รับรองเลยป่วนแน่นะครับหน้างานรับรองเละ อาละวาดกันแน่นอนนะครับแต่ว่า ของน้องอุ๋งอิ๋งกลับได้รับความรักความเอ็นดูจากบรรดาพ่อแม่แม่ FC นะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าบุญบารมีจริงๆเลย นะครับน้องก็ได้ขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ด้านหน้าเวทีเนาะที่ไม่สามารถ ทำการแสดงได้ต่อนะครับหายากจริงๆเลยเนาะ ศิลปินที่ว่ามี FC รักมากมายอย่างนี้นะครับ ไปฟังพ่อยุทธพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋ง ถึงบุญบารมีวาสนาของน้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับ จากเด็กนอนข้างคอกวัว
ไป สม คนสิมีเหงือห่างสิมีไปหน้า
<laughs>
ห่างสิมีไปหน้า อนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะ
แม่ติงก็ยังได้เว้าเนาะ เฮาซุมเฮานี่บ่แม่นหยังเฮานี่เป็น ข้าทาสบริวาร <laughs> พี่น้องอันสิเว้าเนาะเออ
พี่และน้อง
เอ๊ะคือสิ โอ้วาสนาคนเฮามันก็บ่คือกันเนาะ
อย่าง
บ้านมื้อเช้าแม่ติงก็โอ้ยวาสนาคนเฮานี่จั่งแม่น ต่างกันแต่บัดวาสนาพ่อยุทธนั่นนะ
ค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละ
เป็นตั้งแต่เป็นบ่าวพุ่นจนเฒ่าแล้ว
เนาะ สุดแท้แต่วาสนาอย่างเนาะชีวิตเกิดมาไม่แน่นอน สวรรค์มีตาฟ้าช่างบนบ่เป็นหยังก็ถือว่ามีความสุขแล้วล่ะอยู่นี่ก็ได้
ก็สิหาจนเฒ่า
บ่มีหยังหนักหนาพออยู่แต่มีจริงก็มีหนี้อยู่นี่แต่หนี้
หาไปจนเฒ่าล่ะพี่น้องเอ้ย
งวดรถตลอดพี่น้อง
กับงวดลูกส่งลูกเรียน
ส่งลูกเรียน ลูกเต้าเรียนจบเรียนนั่นก็สิ
จัดงานว่ามันเฮียนเพิ่นโอ้ยสะอ่อน
โอ้
จั่งใดจั่งสิมีวาสนาได้คือเพิ่น คักกว่างานสสรัฐมนตรีไปพู้นแล้วพี่น้องเอ้ย
อลังการ ตุ่มโฮมหักแพงครับ
สะอ่อนอ่อนซ้อน
คิดย้อนกลับขึ้นหลัง วันนี้ เมื่อ2 ปีที่แล้ว
ก็แค่2 ปีหนึ่งเนาะ คันสิเว้าเนาะ
แม่น 2 ปีครบ2
นางคือประสบความสำเร็จคักแท้
มันบ่ประสบผลสำเร็จธรรมดาแต่มันฝัน
ส่ำฝัน
มันเป็นคือความฝัน มันเป็นคือความฝันยังไงที่ บับแบบมาคราวเดียวเอ้ายกตัวอย่างจังพอหยุดอยู่น้ำสาวหน่อยมานี่20-30 ปีนี่
ก็ยังคือยังคราวเดียวคือฝันนี่ว่าติ
ก็ยัง คือฝันเนี่ยแต่ว่าความฝันมันก็ มีทั้งสู่เนาะสมัยตะกี้มีทั้งสู่มีทั้ง ที่ว่าจังไดล่ะ ซึ่งมันก็ต่าง
อันสิเว้ามื้อวานมื้อก่อนนางก็นอนอยู่กับ
กับซุมื้ออยู่ แต่ท้องรถ
ท้องรถคอกงัว
<laughs> นอนอยู่คอกงัว
ขี้ดินขี้หญ้าอยู่เนาะ
เถียงนาน้อยยังเห็นภาพนั้นอยู่เนาะ
ก็ยังว่าอยู่กับคอกงัวคอกอยู่กับขี้ดินขี้ดอน
แม่น ลี่เทปย้อนหลังก็ยังเห็น
บัดกลับบัดมามื้อนี้โอ้ยต่างเก่าต่างหลัง
คนละคนละคน
ส่ำคนละคน
ทุกอย่าง
วาสนาเนาะพี่น้องอาดีใจนำลูกสาว
ต่างกันหมด
วาสนาไผวาสนามัน
เนี่ย
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานมา จั่งใดก็เพิ่นก็สิแต่กี้เพิ่นก็จักเพิ่นสิเป็นหยังเนาะ
คนเฮามันสั่งสมบุญบารมีมาต่างกัน
อืม
สมบุญบารมีบางคนก็เกิดในที่ยากจกเข็ญใจยากไร้ แต่ก็สามารถเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ เกิด
มีใครจะพูดเอาเลยลูก
ค่ะอีหลาก็ขอขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะเด้อ ถนนเส้นทางนี้ถ้าบ่มีพ่อแม่ FC คอยปูทางให้หนูและก็ครอบครัวหนูคือสิบ่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมื้อนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณพ่อโจและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนที่สนับสนุนอีหลาทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ จน ทุกมื้อนี้หลามีบ้านเป็นของเจ้าของมีรถเป็นของเจ้าของแล้วก็ สิ่งที่น่าจะบอกกับพ่อแม่ FC ทุกคนก็คือว่า พ่อแม่ FC มีพระคุณต่อครอบครัวหลาทุกคนค่ะ พระคุณนี่หลากับครอบครัวหลาสิบ่มีวันลืมพระคุณเลยค่ะ ขอบคุณพ่อโจและก็แม่นุชด้วยค่ะเด้อขอบคุณบอส ขออนุญาตเอิ้นพ่อโจว่าบอสเด้อค่ะ
โอ้ยถึงเวลาเอินบอสเราเอินบอส
พ่อก็ได้
พ่อนี่ล่ะลุงเพียงนี่ล่ะ
ขอบคุณพ่อโจด้วยค่ะเด้อ หนูกะบ่มีหยังหลายค่ะกะจะเฮ็ดหน้าที่แล้วกะ คอยฝึกฝนเจ้าของ บางเทื่อหนูอาจสิแบบบ่ฮู้แน่ หนูยอมรับในคำติชมจากพ่อแม่ FC ทุกคน บางอันหนูอาจสิแบบ เล่นแน่จักหน่อยจังซี่อาจจะ บ่ฮู้เรื่องคือเพิ่นว่าอีหลีแต่กะในความในใจคือหนูอยากสร้างรอยยิ้มให้พ่อแม่ FC ทุกคนอีหลีขอบคุณค่ะ
ส่วนครับ ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดถือว่าเสื้อไผ่ให้แฟนๆ FC พอลูกกันแล้วกันนะครับซิงเกิลใหม่อีหลานเร็วๆนี้ครับกับผลงานเพลงพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งผลงานเพลงย่ามใดสิเป็นสาว ฝากไว้นำเร็วๆนี้